สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็สิมีการ ละเล่นสมัยเด็กน้อยมาให้เบิ่งเด้อครับ ครับ ว่าเป็นเกมก็ได้นะครับ เป็นเกม เล่นในบักแต้ครับผม สมัยเด็กน้อยเนาะมามีหมู่สองสามคนก็มาลงขันกันคนละ สามสิบเมตรสี่สิบเมตรครับเอามา ชิงกัน เดี๋ยวผมนี่ครับ เอา เอาในบักแต้ครับมาตั้งเป็นแถวเรียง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 กันนะครับร่วมกัน คนละเท่าใดก็ว่ากันไปครับผม แล้วก็ใส่ นี่ครับ เป็นบักแต้เม็ดก็เรียกเอิ้นว่า แม่มันนะครับใส่แม่หรือว่าใส่ตัวตีตัวตีก็ได้ครับ เลือกมันจะมีหน่วยแล้วเลือกหน่วยที่อ้วนๆสมบูรณ์นะครับ ก็จะจับแบบนี้นะครับ นี่ครับจับให้มันหมุนจังซี่ ก็จะหมุนแบบนี้ครับ นะครับ ให้มันปั่นนี่ครับมันจะปั่นในเนี่ยครับ ให้มาปั่น เดี๋ยวผมเทให้เบิ่งนะครับ ครับเอากับปั่น นี่ครับปั่นลักษณะนี้ นะครับ ให้มันล่มก็ได้สองสามอันนะครับเนี่ย คือมันล่มเท่าใดเท่าก็ได้เท่านั้นครับ ก็จะ พอขามมาฟังนี่บ่ท่านหมดเอาก็เอากลับไปกลับมาจนมันหมดนี่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ครับนี่ อันนี้ก็ได้สองอันครับผม ครับ นี่ครับ นี่จังซี่ครับมันสมุนแบบนี้ครับผม โอเคครับ ครับผม ขอบคุณครับ